ครับสวัสดีครับแฟนๆลุยสาน Channel ครับนี่มื้อนี้เฮาก็มา
เอาต้นสวยๆมา
นะครับ ชมสวนนะครับอันนี้เรื่องของ อ่าเศรษฐกิจพอเพียงหรือการผสมผสาน นะครับ อ่าอันนี้จะเป็นสวนยางนะครับ สวนยางแล้วก็
ผสมกาแฟ
ผสมกาแฟนะครับผสมกาแฟ
แล้วก็ปาล์ม
นี่ต้นต้นกาแฟแล้วก็ปาล์มนะครับ แล้วก็ปาล์มนะครับเป็นแหล่งเรียนรู้นะครับอ่าถ้าผู้ใดสนใจก็มาเบิ่งได้นะครับ อ่าสิมีทั้งสวนเห็ดนะครับก็สิมีไร่ผสมผสานนะครับการปลูกยาง นะครับการแก้ปัญหายางตายยางหนาตายอย่างกันนะครับ ก็มี การผสมผสานอย่างลงลงตัวนะครับ เป็นไร่กาแฟ นะครับ
เป็นไงจะหยุดกรีดตอนไหนนี่ ป้า ฮะ อะไรนะ
นี่นะครับ
ไม่อยากให้ตายใช่ไหม
อ่าอันนี้ก็จะเป็นต้นกาแฟนะครับ เขาสี
ไม่ตาย
คุ้มดินนะครับด้วยแกลบนะครับนี่นี่ นี่ครับ เมล็ดกาแฟนะครับ วันนี้เป็นหน่วยแล้วครับ เป็นหน่วยแล้ว นะครับอันนี้เป็นต้นกาแฟนะครับ ผสมผสานกัน นะครับ ผู้ใดอยาก เรียนรู้นะครับหรืออยากมาเบิ้งนะครับก็มาเบิ้งได้ นะครับติดต่อเข้ามานะครับที่แหล่งเรียนรู้นะครับไตรคีรีนี่ครับ เดี๋ยวสิเปิดเป็นทางการด้วยครับพี่น้อง
ถ่ายเอาผลไหมมันนะเนี่ยผลกาแฟ
ครับอันนี้ชัดเจนเลยครับนี่ นะครับ
เออนั่นแหละผลกาแฟที่จริงมันขึ้นเต็มนี่แหละแต่มันมันหมดหมดหมดนั่นเลย
ครับ อ่านะครับนี่ต้นกาแฟนะครับพี่น้อง นี่ครับสวยมากครับ อ่า ผู้ใดอยากมาเบิ้งนะครับเดี๋ยวสิเปิดยังเป็นทางการนะครับกับอ่าแหล่งเรียนรู้นะครับ อ่าในเรื่องของการกรีดยางนะครับ หรือการปลูกยาง นะครับ เข้ากับมาเบิ้งได้นะครับ สวยมากเลยครับโอ้ย นี่เมล็ดนี่สวยครับ <laughs> นี่นะครับ ทางแหล่งเรียนรู้นะครับก็จะเป็นที่พักได้นำนะครับเป็นโฮมสเตย์เป็นอย่างเดียวพร้อม นะครับ นี่แหละครับโอ้โหสวยงามครับ นี่เป็นเมล็ดกาแฟนะครับ พันธุ์อะไรครับปอนี่
อ่าพันธุ์อะไรนะปาปริก้าปา
อ๋อ
อะไรนะ
อาราบิก้าอะไร
อาราบิก้า
ครับ อ่าโอเคครับเดี๋ยวอ่า คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ ถ้าผู้ใดต้องการที่จะอยากมาหรือสอบถามนะครับก็สิทิ้งเบอร์โทรไว้นะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนสวัสดีครับ